เมื่อเราสบตา เหมือนว่าจะรู้ ทั้งที่มองอยู่ แต่ก็ดูเหมือนยังไกล
ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล แอบอุ่นให้ของกายกัน
พูดถึงพี่เบิร์ดเนี่ยผมจะนึกถึงช็อตที่พี่เบิร์ดเป็นโกโบริครับช็อตที่พี่เบิร์ดโดนซากปรักหักพังนะครับทับตัวแล้วพี่เบิร์ดก็ นอนคุยกับอังสุมารินอยู่ถึง2 อาทิตย์นะครับผมประทับใจแกมากครับ
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่าง
ผมชอบมากเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่รู้จะเอามือไว้ที่ไหนเวลาเต้นครับรู้สึกว่าพี่เบิร์ดแก้ปัญหาให้เราได้ครบถ้วนครับ คือความรักพลังงานคำสุดท้ายก็คือมืออาชีพครับ
ทำไมในช่วงเวลาที่ดาวตกฉันจึงไม่เคยได้ลืมตามันกำลังภาวนาหลับตาลงเพื่ออธิษฐานให้เธอคืนกลับ เพราะเธอไม่กลับ ไม่กลับมา มันนานเกินไป